สวัสดีตอนเช้านะครับ เช้าวันจันทร์ที่ 20 นะครับ กันยายน 2564 คริสตศักราช 2021 นะครับ เวลาตอนนี้ก็ 07:12 นาทีนะครับออกกำลังกายทุกเช้าทุกท่วงท่าไม่ว่าจะเป็นท่วงท่าไหนก็แล้วแต่ ขอให้เราขยันออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอในแต่ละวันนะครับ อย่างสม่ำเสมอนะครับ สุขภาพของเราจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี และสุขภาพของเราจะดีแน่นอนครับ ผลจากการออกกำลังกายเป็นเรื่องที่ดีครับ วิ่งรอบห้องและก็วิดพื้นนะครับ และก็สลับกับการเล่นลูกกลิ้งในส่วนตัวผมครับ สลับกับการเล่นลูกกลิ้งก็คือวิ่งวิ่งก็คือวิ่งรอบห้องอย่างนี้ครับนะครับ ในส่วนตัวผมนะครับ วิ่งไปวิ่งมา พอวิ่งได้ระยะหนึ่งปุ๊บผมก็จะมาวิดพื้นอย่างนี้ครับ โดยใช้ขอบเตียงของผมนะครับ แล้วก็วิดพื้นลงไปนะครับ 10-20 ครั้งนะครับ ก็ทำอย่างนี้ในแต่ละวันนะครับ แล้วก็มาวิ่งนะครับ วิ่งกลับไปกลับมานะครับ วิ่งอีกสักระยะหนึ่งก็จะมาเล่นลูกกลิ้งนะครับ นี่นะครับ ก็จะมาเล่นลูกกลิ้งนะครับ สลับฟันฟานะครับ เล่นลูกกลิ้ง5 ครั้ง 10 ครั้งนะครับ ต่อยกหนึ่งก็จะไปวิ่งสลับฟันฟา แล้วก็ไปวิดพื้น วิดพื้นแล้วก็เล่นลูกกลิ้งนะครับ สลับนะครับ ทำเท่าที่เราเหนื่อยนะครับ ทำเท่าที่เราทำได้นะครับ แล้วก็จะมาสลับกับการวิ่งนะครับ วิ่งได้ระยะหนึ่งแล้วก็มาวิดพื้นนะครับ วิดพื้นเสร็จแล้วก็วิ่งนะครับ อันนี้ผมแสดงให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณ 15 นาที 20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมง โดยประมาณหรือ 1 ชั่วโมงก็ดีครับทำสลับกันอย่างนี้ครับนะครับ ในแต่ละวัน ก็เลยเป็นเรื่องมาเล่าสู่กันฟังครับ สุขภาพดีแน่นอนครับ ขอให้เราขยันออกกำลังกายครับ ขอบคุณสวัสดีครับ